สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามได้รับแจ้งข่าวจากเรือประมงเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเรือมหาลาภธนวัฒน์สี่ซึ่งอยู่บริเวณน่านน้ำในพื้นที่ทับซ้อนไทยกับเมียนมาขณะทำการหาปลากับกลุ่มเรือประมงโดยได้ร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากถูกเรือรบเมียนมายิงจนตัวเรือได้รับความเสียหายน้ำเข้าเรือปริมาณมาก ผู้บัญชาการทหารเรือภาคที่สามและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามได้สั่งการให้เรือต่อสองเจ็ดสี่ออกเรือด่วนเร่งเข้าสกัดขัดขวางการกระทำของเรือรบเมียนมาและทำการประสานงานไปยังฝั่งเมียนมาเพื่อติดตามสถานการณ์จนทราบว่ามีดำเนินการจับกุมเรือประมงไทยจริงเนื่องจากมีกลุ่มเรือประมงไทยเข้าไปทำการประมงในเขตน่านน้ำลึกในบริเวณประเทศเมียนมาประมาณ สี่ถึงห้าจุดเจ็ด ไมล์ตามการรายงานระบุว่าเรือประมงของไทย ห้าสิบ ลำออกมาจากเกาะพะยามจังหวัดระนองเข้าไปในลักษณะของการลากอวนและเรือรบเมียนมาได้เข้าจับกลุ่มเรือประมงไทยจำนวนอีกหนึ่งลำคือเรือสอเจริญชัยแปดโดยมีลูกเรือจำนวน สามสิบเอ็ด คน โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาและทำการช่วยเหลือลูกเรือได้ครบทั้งหมดโดยพบผู้เสียชีวิตสองคนเป็นชาวไทยหนึ่งคนชาวเมียนมาหนึ่งคนคาดว่าเกิดจากการสำลักน้ำขณะกระโดดน้ำหนีนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองคนประกอบด้วยนายศรีเพชรบุญทัศน์อายุ สี่สิบห้า ปีทำหน้าที่ไต่เรือมหาลาภธนวัฒน์สี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะและลูกเรือชาวเมียนมาไม่ทราบชื่อได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมออกให้การช่วยเหลือในทันทีหากเกิดสถานการณ์ต่างๆและจะมีการรายงานให้ทราบในทันที